น้องมีครอบครัวที่อบอุ่น
มาแล้วค่ะ
มีลูกมีหลานมีสามีภรรยาที่ใจดีต่อกัน
น้องเพชรหรือเปล่า น้องพลอยสงสัยหลับนี่น้องเพชรนะคะ
แล้วก็ขอให้รักษาสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ เพื่อนที่ดีไว้นะฮะ
นี่
เพราะว่าคนดีๆ
วันนี้อยู่บ้านไผ่นะคะ
จะนำโอกาสดีๆ แล้วก็สิ่งดีๆ มาให้พวกเราใช่ไหมคะ
ใช่เห็นว่าโอ้ยคือเก่งแต่ว่า
ใช่ เห็นบอ1 ขวบกับอีก9 เดือนสำหรับน้องเพชรน้องพลอย หลายคนติดตามทั้งออนไลน์ทั้งโซเชียลครับคันงานไกลในกระบริมาหรือบางเทืองานไกลก็บ่ได้ไป นอกจากเมื่อได้สะดวกอีหลีนะปกติก็จะเป็นช่วงรับนอน แต่เขาเกิดมาเป็นลูกหมอลำคันโต๊ะคำมากก็ได้ยินเสียงดนตรีนี่ฟ้อนโลด เอาเดี๋ยวอีหลาฟ้อนให้ยายยายทั้งอำเภอบ้านไผ่เขาเบิ่งแน่ฟ้อนหน่อย อาจารย์ขอโบลักสีดำแน่ อีหลาเดาแน่ลูก ฟ้อนฟ้อน
ครับ ฟอนเป็นบ้าลูกไป
ฟ้อนไม่ลูกฟ้อนแน่ เฮ้อ
บ่มีหมูพอ
มีจับเลยนี่
ขออนุญาตนะครับผมพ่อออสนะครับไปรับน้องโมโม่อยู่ที่บูธ M150 เด้อนะครับปลูกผักหลงนะครับพ่อออสไปรับนะครับน้องโมโม่อยู่ที่บูธ M150 นะครับ
หลวงไปเอาเงินแล้วก่อน
ตอนนี้ลูกชายถ่ายอยู่ที่บูธ M150 นะครับผมไปรับเอาลูกชายด้วยนะครับ
อันนี้น้องเพชรครับ แต่ว่าท่านแม่หรือว่านั่งพ่อยเนี่ยนอนรับแล้ว
อ่าน้องเพชร
แต่ว่านั่งเพชรมือนี้ขอทำหน้าที่แทนมาสันว่าหนูชื่ออะไรคะชื่อเพชรหรือเปล่า
โอ้ย โอ้ยบอกลูก
ยังมาท่านหูจักซื้อเจ้าของอยู่ เอาคนอ่ะคนเห็ดพี่ตีคือเลยคนอ่ะ ง่วงนอนใช่ไหมคะ นอน มันเป็นเลยตนแท้ นะครับ เอามาให้ยายยายพี่น้องเมืองบ้านไทยเขาได้เห็นได้เบิ่งได้แง่งหลายคนมาติดตามเอาอีหลาถ้ามาหากินซอยพอเด้อ พี่น้องเลี้ยงซอยกัน บัดดีจ้าเอาเงินก่อนเห็นบ่นั่น อันนี้คือสำคัญที่สุดเลยที่ลูก
ไม่มาสอนลูกดีแท้
สอนใจละ
เงินนี่ไม่สำคัญแต่ว่ากำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ แต่ว่ากำลังเงินนี่ก็สำคัญเช่นเดียวกันกษัตริย์เลี้ยงลูกบ่ใหญ่ ครับ300 กว่าชีวิตปีนี้หลายกว่าเก่าครับศิลปินเก่าศิลปินใหม่ผู้เก่าเขาก็ยังอยู่ครบทีมปีใหม่เขาก็มากกันหลาย แล้วก็มี2ชีวิตน้อยๆนะครับฝากให้พี่น้องเบิ่งแย่งสนับสนุนทุกความเคลื่อนไหวของหมอลำอะไรก็ลูก คือลูกข่อยเอวแล้ววัน
เอาเด้อน้องวิทย์เด้อ
นาอากออกมาทำไม เอานาอากออกมานั่นแน่
นาอาคือใส่นอน นอนตื่นไปบุญนาอา
โอ้ยมาบ่เป็นใจแต่เนาะเนาะแล้วบางเงินสางหลังอยู่ก็เอาบ่ได้บาทนี่ ศิลปินเก่าเขาก็ยังอยู่ครบทีม